ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ นี่วันนี้ผมจะมาพูดถึงอีกหนึ่งสิ่งนะครับ ที่ควรระวังและมันอันตรายมากนะครับสำหรับสวนทุเรียนนะครับ ถ้าเราเอาไม่อยู่หรือเอาไม่ทันเนี่ย มันจะทำให้มีความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ เพราะความเสียหายนี้นะครับ เกิดขึ้นกับใบของทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการปรุงอาหารนะครับ ในการเลี้ยงลูกในการดูแลลูกในการเติบโตนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะสังเกตแล้วเห็นว่ามีปัญหาได้ยังไงนะครับ นี่นะครับ ดูง่ายๆตรงนี้เลยนะครับ เราจะเห็นว่าใบเนี่ย อาการเป็นจุดแบบนี้นะครับ จะมีอยู่ได้ สองถึงสาม อาการด้วยกันนะครับ แต่สำหรับอาการนี้นะครับ พอมาถึงผมเห็นลักษณะนี้นะ ผมจะทำแบบนี้เลยนะครับ ผมจะพลิกดูข้างใต้ใบนะครับ และแล้วเราก็เจอตัวนะครับ อ่า เห็นไหมเห็นไหม เราจะเห็นตัวตัวเป็นนี่นะครับ เห็นไหมเห็นไหมโฟกัสไหม โอเค เราจะเห็นตัวแบบนี้นะครับ เห็นไหม ตัวสีส้มๆเหลืองๆนะครับ จะอยู่ข้างใต้ใบนะครับ จะมีทุกใบตรงที่มีจุดนะครับ สังเกตดูนะ จุดตรงนี้อยู่ตรงกลางสองจุดนะครับ แล้วเราพลิกมาก็จะมีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมกล้องเห็นไหม ได้ไหม โอเค นี่นะ ดูข้างหน้าใหม่นะ ข้างหน้าเนี่ย อ่า เราจะมีจุดสองจุดนะครับ อยู่ตรงกลางใบนะ พอเราพลิกอยู่ข้างใต้นะครับ พอเราพลิกดูข้างใต้นะครับ เราก็จะเห็นนี่นะ มีสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งเห็นไหม ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตรงกันเลยนะครับ กับจุดนะครับ อันนี้นะครับ มันก็คือเพลี้ยหอยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงนะครับ ที่กินน้ำเลี้ยงจากใบทุเรียนของเรานะครับ อ่า เพลี้ยตัวนี้นะครับ จะกำจัดยากมากเลยนะครับ ผมลองใช้วิธีอินทรีย์มาหมดทุกวิธีแล้วนะครับ ตั้งแต่น้ำหมักก้านยา น้ำหมัก อ่า สะเดาอะไรพวกนี้นะครับ จะมีผลกับพวกหนอน แล้วก็เพลี้ยอ่อน เพลี้ยตัว ตัว ที่ ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้ ไม่ได้มีความรุนแรงหรือไม่ ไม่ได้มีความร้ายแรงเท่ากับเพลี้ยตัวนี้นะครับ ซึ่งเพลี้ยหอยตัวนี้นะครับ อาการเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใบก็ค่อยๆเหลือง แล้วก็อาจจะเสียใบไปในที่สุดนะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องรีบจัดการแล้วนะครับ อ่า ส่วนตัวผมตอนนี้นะครับ ผมจะใช้แค่สองอย่างนะครับ ในการกำจัดนะครับ ก็คือใช้บูโพรเฟซินนะครับ แล้วก็ร่วมกับปิโตรเลียมออยล์นะครับ เพื่อบูโพรเฟซินเนี่ยก็คือเป็นทั้งยาสัมผัสยาน็อก แล้วก็เป็นยาดูดซึมนะครับ ซึ่งจะทำให้ซึมผ่านเกราะของ อ่าตัวเพลี้ยหอยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเรามาสังเกตดูดีๆนะครับ ตรงด้านบนเนี่ยมันจะเป็นผิว มันจะเป็นผิวแล้วก็ ผิวตัวเนี้ยมันจะทำให้เวลาเราพ่นยาทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ลงไปนะครับ แล้วด้านในเนี่ยนอกจากเป็นตัวเขาแล้วเนี่ยมันจะมี
ไข่
ไข่นะครับ ก็ตัวหนึ่งประมาณห้าร้อยใบนะครับ ถ้าเราไม่รีบกำจัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมีปัญหาทีหลังนะครับผม ผมใช้บลูโปรเบซินนะครับ ตามอัตราส่วนแนะนำของแต่ละบริษัทนะครับ เพราะแต่ละบริษัทแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวยาที่ใช้คือบลูโปรเบซินนะครับ แล้วก็ปิโตรเลียมออยล์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อสามัญแปะไว้ให้ด้วยนะครับ ในคลิปนะครับผม แล้วทำการฉีดพ่นโดยใช้วิธีการฉีดพ่นเป็นละอองฝอยฉีดเสยเข้าใต้ใบนะครับ แล้วก็ดันดันขึ้นนะครับ ก็คือถ้าอยู่แบบนี้นะครับ เราต้องฉีดไปฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนี้ก็ฉีดจากอีกฝั่งหนึ่งดันเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้วิธีฉีดไปด้านข้างแบบนี้นะเพื่อให้โดนเยอะที่สุด แล้วก็โดนใต้ใบมากที่สุดนะครับ จะทำให้อ่าตัวเนี้ยอ่าค่อยๆลดลงได้ หรือว่ามีปัญหาน้อยลงได้นะครับ ผมใช้อ่าบูโบเปซินจัดการมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ ก็หายดีเลยนะครับ ฉีดสองครั้งนะครับ ห่างกันจริงๆในในโบรชัวร์เนี่ย มันบอกว่าให้ฉีดทุกเจ็ดวันใช่ไหมแต่ตัวบูโบเปซินเนี่ยมันมีฤทธิ์หรือว่าออกฤทธิ์ในการทำงานอยู่ สิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะฉีดซ้ำหลังจาก สิบสี่ วัน คือให้ตัวยาเนี่ยทำงานเต็มที่ไปก่อนแล้วเราจะฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วทีนี้เมื่อเราฉีดสองครั้งแล้วเนี่ยตัวสีส้มเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวสีดำจะค่อยๆแห้งแล้วก็หายไปนะครับ แล้วเราก็จะรักษามันได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเอาไม่อยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องหาตัวยาอื่นมาใช้เพิ่มนะครับ ก็คือต้องใช้ตัวยาที่แรงขึ้นนะครับ เพื่อกำจัดเจ้าตัวนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวในสวนทุเรียนนะครับ เราก็อ่าหมั่นสังเกตหน่อยนะครับ อันนี้อ่าผมไม่ได้เข้ามาช่วงที่พายุเข้านะครับ
ฝนตก
ฝนตกพายุเข้าก็คือมาแต่ว่าไม่ได้มาเดินแบบเดินดูแบบนี้นะครับ แต่อันนี้พอได้มาเดินดูจริง ๆ เราก็จะเห็นนะครับ คือเรามาเรามาเห็นมาดูสภาพทั่วไปอะไรแบบนี้นะครับ เราไม่ได้เดิน เพราะว่าตอนฝนตกเนี่ยเราไม่สามารถเหยียบใกล้โคลนได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ แล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่เกินสองอาทิตย์มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ แต่อันนี้นะครับถือว่าเรายังช่วยทันนะครับ ส่วนใบที่เป็นจุดแล้วนะครับ ใบที่โดนทำลายไปแล้วเนี่ยไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ แก้ไขไม่ได้แต่ถ้าเราทำให้หายเนี่ยใบที่ออกมาใหม่ก็จะไม่มีปัญหาแล้วเราก็จะสามารถไว้ลูกได้หรือว่าทำให้ต้นเนี่ยเจริญเติบโตต่อไปได้นะไม่หยุดชะงักนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
เมาน้ำลายเลยทีเดียว
แต่งกิ่งก่อนเลย
ก็มีเยอะอยู่ต้นเดียวแหละ
อะไร มีต้นนู้นก็เยอะ